สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบคลังสินค้าของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะส้มมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ของผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin Corporation นะคะ ที่เรียกได้ว่าช่วยนะคะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ หรือว่าอวัยวะภายในเนี่ยนะคะทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งคุณสุภาพสตรีค่ะอาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปวดท้องนะคะ หรือว่าปวดท้องก่อนหรือว่าหลังประจำเดือนหรือประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ บอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะคะ นี่แหละค่ะ Full Fit ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ากล่องสวยหรูแบบนี้นะคะ สีชมพูแดงๆค่ะ ตัวอักษรสีทองนี่เห็นไหมนี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะในสีทองแบบนี้ Full Fit ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นภาษาไทยจะเป็นสีขาวแบบนี้ก็จะเป็น Full Fit เขียนแบบภาษาไทยชัดเจนมากค่ะ มาดูคุณสมบัติดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Full Fit เนี่ยนะคะ ที่ช่วยทำให้คุณสุภาพสตรีที่มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะภายใน ซึ่งบางคนที่บอกไปอาจจะปวดท้องก่อนหรือหลังประจำเดือนก็สามารถช่วยได้ หรือบางคนประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือบางคนค่ะอาจจะมีอาการนะคะตกขาวคันหรือมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เจ้าฟูฟิตก็สามารถที่จะช่วยคุณได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะช่วยทำให้ร่างกายของคุณค่ะ แข็งแรงกระชุ่มกระชวยเนาะบำรุงการทำงานของอวัยวะภายในค่ะ และปรับสมดุลการทำงานของระบบประสาทอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะมันยังเป็นการแบบว่าปรับฮอร์โมนให้เป็นปกติค่ะ แล้วก็บำรุงนะคะเลือดลมทำให้ผิวพรรณนะคะ เปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลอีกด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมดีกว่าค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ Full Fit เนี่ยมีอะไรบ้างมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันค่ะ ข้างหลังกล่องนะคะก็จะมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนอย่างแรกก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ เจลกุหลาบนะคะ แล้วก็ส้มแขกค่ะ มาดูอย่างแรกค่ะ สาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ คือมันจะมีคลอโรฟิลที่ปริมาณที่สูงค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีกรดอะมิโนนะคะ ที่ร่างกายมีความต้องการถึง แปด ชนิดด้วยกันค่ะ ส่วนผงเจียวกุหลาเนี่ยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยชะลอความชราด้วยนะคะ แต่ว่าส้มแขกก็มีประโยชน์นะ เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ บรรเทาอาการปวดท้องนั่นเอง มาดูดีกว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจวิธีในการรับประทานไม่ยาก ทั้งหมดในกล่องนี้นะคะสำหรับ Full Fit นะคะเป็นรูปแบบของแคปซูล รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลวันละ สอง ครั้ง ก่อนอาหารเช้าเย็นหรือก่อนนอน แต่ถ้าอยากจะให้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้องทานต่อเนื่อง ยี่สิบ ถึงสามสิบ วันจึงจะเห็นผลนะคะ แต่ระหว่างเนี่ยคุณรับประทาน Full Fit นะ อย่าลืมว่างดนะไม่ว่าจะเป็นอของมันจัดปลาไม่มีเกล็ดนะคะหน่อไม้ดองหรือว่าพวกของหมักดอง เพราะจะทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Full Fit นะคะ มันมีประสิทธิภาพที่น้อยลงนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะใช้งานนี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมศึกษาข้อมูลและคำเตือนทุกครั้งไม่งั้นเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็ได้สำหรับราคาทั่วไปค่ะถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation นะ แปดร้อย บาท แต่สำหรับสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ค่ะ หกร้อยแปดสิบ บาท และยังได้คะแนน พี วี ไปสะสมถึง เจ็ดสิบห้า คะแนนอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นนะคะ ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยากจะซื้อเดี๋ยวนี้เนี่ย กดดาวน์โหลดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่สะดวกสบายมากๆ เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะ ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยตรงนี้ค่ะ หรือถ้าอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวนี้นะคะ วิ่งไปได้เลยค่ะที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้าน และวันนี้ค่ะหมดเวลาของส้มแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพภายในเกี่ยวกับคุณผู้หญิงหรือคุณสุภาพสตรีต้องนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Full Fit ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับรายการ JC Store ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ